สวัสดีครับ เอ็มครับ พบกับล่ามไปเรื่อยแล้วนะครับ มอมีเวลาก็ มาอัดคลิปนะครับ อัดคลิปก็มาแชร์ประสบการณ์ครับ อี พี นี้นะครับ เอ่อ นึกไวยานึกไวยากรณ์ไม่ออกครับ จับศัพท์ชนกันไปเลยครับ อืม จริง คืองี้ครับ บางทีล่ามอย่างเราอะ นึกไวยากรณ์ออกบ้าง ไม่ออกบ้าง ไม่ซีเรียสครับ จับ ศัพท์นะครับ ทังโกะนะครับ ศัพท์พวกนี้ครับ ทังโกะ โคโตบะครับ ชนกันไปเลยครับ ตัวเชื่อมไวยากรณ์ไวยากรณ์ช่างมันครับ ถ้าเรานึกไม่ออก ถ้าเป็น เอ่อ ไวยากรณ์หรือเป็นสิ่งที่เราจะสื่อสารแล้วมันสื่อสารไม่ได้หรืออะไรครับ เราจับ ศัพท์ชนกันปึ้มตุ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 มไปนะครับ วะเดนิโอกะโตอะไรพวกนี้ บางทีไม่มีก็สื่อสารได้ นะครับ เนี่ยสมมุติว่าถ้าง่ายๆ ปกติไวยากรณ์เป็นไงอ่ะ อืม โกฮังโอทาเบรุ โกฮัง เม เมชิ ฟุกุชิ โดชิ ใช่ไหมครับ คำนาม คำเชื่อม แล้วก็กริยา <coughs> คำเชื่อมเนี่ย โอ นิ เดะ หรืออะไรพวกนี้ครับ เราไม่รู้เรื่องครับ ถามว่าตัดออกครับ รู้เรื่องไหม รู้เรื่องนะ โกฮังทาเบรุ กินข้าวไง ทาเบรุ โกฮัง โกฮัง ทาเบรุ นึกไม่ออกครับ จับศัพท์ชนกันเลยครับ เดปาโตอิกิมัส อปาโตอิกิมัส มันไม่เห็นต้องมีเอะ มีนิเลย ถูกไหม ไอ้พวกนี้มันสามารถละได้ สามารถละได้นะครับ สามารถละได้ อืม ยังไงอะ พวก เวลา เวลาเงี้ย โรคุจิ โรคุจิเนมัส โรคุจิโอคิมัส แต่เวลาเราเรียนครับ มันก็จะมีโรคุจินิ อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นคำเชื่อมที่บ่งบอกว่าข้างหน้าคือเวลา แล้วก็หรือสถานที่หรืออะไรก็ตามเงี้ยครับ พวกเนี้ย ถ้าเรานึกไม่ออกครับ เราไม่ต้องไปใส่ครับ เดี๋ยวมันจะมั่ว มันจะเดะนิโอกะ โตะ มันยะ มัน มัน มันอะไรกันแน่ มัน นึกไม่ออก ค่อยไปทวนที่หลังครับ กลับบ้านค่อยไปทวน ณ สถานการณ์ตอนนั้นเวลาเราสื่อเราเอา เอาศัพท์นะครับ เอาทังโกะ เอาศัพท์ เอาโคโตบะ ชนกันไปเลยครับ ฉันนะ ฉันจะไปกินข้าว วาตชิวะ โกฮัง โกฮังโอทาเบนิกิมัส นะ โก วาตชิวะโกฮังโอทาเบนิอิกิมัส วะ เงี้ย เอาศัพท์อย่างเดียวครับ ฉันเนี่ย วาตชิ โกฮัง ทาเบกิมัส เนี่ย ทาเบมัส ทาเบกิมัส พวกเนี้ยถามว่าเข้าใจไหม คนญี่ปุ่นเข้าใจไหม อืม เข้าใจครับ ไม่ซีเลย ไม่ซีจริงๆ คนญี่ปุ่นเข้าใจคือไม่ เราจำไวยากรณ์ไม่ได้ก็ ยัง อะไรอะ คิ คิโนอิตะ อิตะ คิโนอิตะโกโตะ โคโน อิโน อิตะโกโตะ เงี้ย คิโนอิตะโกโตะ โอโบเตมัสกะ โอโบเตมัสกะ อะไรพวกเนี้ย คือแบบคำ คำเชื่อมครับ ไม่มีเลย เงี้ย เอาศัพท์เลย เมื่อวาน พูดที่พูดอะ ที่พูด ที่พูดไปแล้วอะ จำได้ไหม จำได้ไหม เงี้ย คือเราก็ใส่ ใส่ชน ชน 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 ชนไปเลยครับ ง่าย อืม เวลามัน เวลาเรานึกไม่ออกหรือแบบ เออ เป็นอะไรที่แบบยากอะ เราเอาศัพท์ จับศัพท์ สับ สับ สับมาครับ เราพูดไปก่อนครับ เดี๋ยวเขา เดี๋ยวคนญี่ปุ่นเขาก็ไปเรียบเรียง ไปเรียง จัดเรียงใหม่ในหัวเขาเอง ไอ้นี่พูดอะไรวะ อ๋อ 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 อย่างนี้นี่เอง อ๋อ อ๋อ แต่ถ้าเราเรียง เรียงให้เขาหน่อย นิด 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 หน่อยหน่อยเนี่ย เออ ถ้าเราสับกันมากเนี่ยมันจะงง แต่ถ้าเขาเราเรียงได้ แต่ตัวคำเชื่อมครับ ฟุกุชิตัว ตัวเนี้ย เราไม่ได้ใส่ไปอ่ะ มันยังพอเข้าใจได้ อืม ใช่ไหม ก็เนี่ยครับ คือง่าย รวดเร็ว แล้วก็ไม่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนู่นนี่ เราก็จับยัดไปเลยครับ จับสับยัด ยัด ยัด ยัดอย่างเดียว สับจำไม่ได้ก็ทำท่าทำทางเอาครับ เออ พวกเนี้ยได้ ได้หมด ได้ ได้ ได้หมดครับ เราก็ ฉะนั้นนะครับ แบบ แบบ เอ่อ <coughs> ง่ายๆครับ ถ้าเราจำไวยากรณ์ไม่ได้ ถ้าเราจำฟุกุชิไม่ได้ เราจับศัพท์ครับ ชนกันไปเลย สื่อได้ครับ ไม่มีปัญหา จริง แม้แต่ในที่ประชุม หรือแม้แต่ในที่ไหนก็ตามครับ ถ้า ถ้า ถ้าศัพท์เนี่ยมันตรง เนี่ย อืม ได้หมดครับ เรื่องของไวยากรณ์เนี่ย มันไม่เป๊ะไม่เป็นไรครับ อย่างที่ อี พี ผม อี พี ก่อนๆที่ผมบอกว่า เออ แค่สื่อได้ก็รู้แล้วอะ จริงครับ จริงครับ เรา ถ้าเราจำไม่ได้เนี่ย จับศัพท์มาวาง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 เรียงก็เข้าใจได้นะครับ อืม ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ ก็ที่จะมาแชร์กันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นล่ามนะครับ คนที่เก่งกับผมก็ ก็เก่งกับผมแหละ <laughs> ก็เขารู้อยู่แล้ว แต่คนที่อาจจะยังไม่คล่องหรือแบบเป็นมือใหม่หรืออะไรเงี้ย เอ่อ ผมก็ไม่แข่งมากอะ แต่ผมก็เอามาแชร์ให้ฟังกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็เทคนิคพวกนี้สามารถเรา เราเอาตัวรอดให้ได้ครับ มาล่ามอย่างเรานะครับ ก็อยู่ท่ามกลางพายุนะครับ ก็ไม่รู้วันไม่รู้วันนี้วันพรุ่งเราจะโดนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมี มันจะมีเรื่องยากๆมาให้เราแปลหรือเปล่าหรืออะไรพวกนี้เราก็ลุยไปเลยครับนะครับ ก็ฝากด้วยครับ ยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ